สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนทุกท่านครับแล้วสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยครับ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับที่ช่องลำไยคุณหนูนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูแปลงลูกนะครับ ซึ่งช่วงนี้มีน้ำค้างแรงนะครับช่วงกลางคืนแล้วก็ มีฝนหลงฤดูนะครับตกมาใส่ ก็อาจจะทำให้ลำไยเนี่ยเขาเกิดการเป็นท็อปนะครับ เป็นเชื้อราที่ทำให้ผลแตกได้นะครับ เราก็ต้องเข้ามาตรวจแปลงนะครับตรวจแปลง เดี๋ยวเราจะได้ฉีดยาคุมท็อปไปนะครับ กันลูกแตกนะครับ พี่น้องหลายๆท่าน ช่วงนี้ ช่วงที่ลำไยกำลังสร้างเนื้อนะครับ ตั้งแต่4 เดือนครึ่งไปถึง5 เดือนเนี่ยลำไยเขาจะมองดูแล้วบางทีเหมือนลูกจะแดงๆนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นธรรมชาติของเขานะครับ เขาจะเป็น แดงๆอมเหลืองนะครับ ผมบางที ได้รับสายไม่หวานไม่ไหวนะครับ เฮ้ยลำไยทำไมลูกแดงฮะ เขาจะแดงอยู่พักหนึ่งครับเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนสีออกไปทางสีเหลืองนะครับพอหลังจาก5 เดือนขึ้นไปแล้วนะครับจนไปกระทั่งเก็บนะครับเราก็ ต้อง ดูนะครับ ดูแลให้ดีอย่าให้ท็อปเข้านะครับช่วงนี้เราก็ฉีดยากันท็อปได้เลยนะครับ ยากันท็อปก็มีหลายตัวนะครับตาม ร้านผลิตภัณฑ์ทางเคมีการเกษตรทั่วไปก็มีนะครับแต่ผมเองผมจะใช้เป็นฟอสอีทิลบวกอลูมิเนียมนะครับ1รอบครับแล้วก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ ใช้รอบเดียวครับประมาณช่วง5 เดือนครับ ช่วงที่เขากำลังเริ่มมีเนื้อนะครับ คุมไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ฉีด เป็นทั่วไปครับ เป็นเชื้อราทั่วไปสลับเอานะครับอย่าไปใช้ เชื้อราตัวใดตัวหนึ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยว เขาจะเป็นการดื้อนะครับ ดื้อยา เมื่อ วานครับเมื่อวานฝนตกนะครับฝนหลงฤดูเพราะอากาศนี่ก็ น้ำค้างแรงอยู่แล้วนะครับอากาศแบบนี้ลำไยเขาชอบมีปัญหานะครับมีปัญหาคือ ลูกก็ชอบสลัดหรือลูกแตกด้วยนะครับ เราต้องหมั่นมาสังเกตดูนะครับมันจะมี ดูดีๆครับมันจะเริ่มมีแตก ผลสองผลนะฮะ บางทีถ้าเราไม่มาตรวจแปลงเราจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าอากาศ แปลกๆเปลี่ยนๆเนี่ยลำไยเขาจะฟ้องเราเองเลยโดยธรรมชาตินะครับว่าผิวพรรณเขาจะเปลี่ยนครับมี ผลแตกนะครับ ให้เราเห็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องรีบมาจัดการนะครับ แปลงนี้ก็แปลงของพี่น้องชาวสวนครับแปลงของ ลูกค้าที่เขาให้ผมมา ช่วยดูแลกันครับดูแลกันมาหลายปีครับ นี่ฮะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดอากาศ มีฝนมีน้ำค้างแรงๆเนี่ยฮะนี่คือเขาเริ่มแล้ว แต่โดยรวมเขายังน้อยอยู่นะครับเขายังน้อยอยู่ก็คือเรา ต้อง ฉีดเชื้อราคุมไว้ครับ ฉีดเชื้อรากันท็อปคุมไว้เลยนะครับ เพราะท็อปเนี่ยถ้ามันได้เข้าแล้วมันจะลามนะครับมันจะเป็นน้ำเยิ้มๆย้อยไปใส่ลูกอื่นได้ทำให้ ผลอื่นเน่าและแตกไปด้วยนะครับแตกไปด้วยนะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ประมาณตุลาหรือว่าพฤศจิกานะครับ มีอากาศหนาวแล้วก็มีหมอกแล้วก็มีฝนลงนะครับลำไยเขาก็จะปรับสภาพไม่ทันครับ สิ่ง ที่เราจะเห็นได้ก็คือจากการที่เขาเริ่มสลัดลูกนะครับบางต้นก็จะสลัดเยอะนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ พี่น้องหลายๆท่านก็ จะตกใจนะครับถ้าลำไยเขาสลัดนะเดือนนี้เขาจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับเขาชอบสลัดนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ใครทำลำไยเดือนนี้นอกฤดูถ้า ช่วงนี้กำลังติดลูกนะครับติดผลเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับ ลองจดบันทึกได้นะครับ มีหนาวมีฝนน้ำค้างแรงฮะ มันจะอากาศมันจะหนาวหนาวนะครับ มันก็จะสลัด มีสลัดเยอะเหมือนกันนะพ่อ อ๋อไม่ได้ติดฮะ ดีทำคลิปไปด้วย มันมีสลัดนี่มีต้นไหนดกมากๆจะสลัดเยอะ
สลัดดูสวยเลยอ่ะ
<laughs> ที่แรกไว้เยอะใช่ไหม ช่อหนึ่งจะหนามาก ก็มันอย่างว่านะพ่อมันฝนมันตกด้วยมันจะมีแตกเหมือนกันแต่แตกยังน้อยอยู่ เดี๋ยวพ่อก็ฉีดยาไปเลยที่ผมเอามาให้เนาะ
มันก็ของธรรมดามันตั้ง เดี๋ยวนั่งขึ้นมา
กันท็อปไปเลยรอบนึง
ดูฟ้าเปิดก่อน
<laughs> ฝนดันมาหลงอีก ลำไยเขาก็เลยปรับสภาพยากนิดนึงนะครับ สวยนะแปลงนี้
อันนี้เนี่ยก็สวยเนี่ย
<laughs>
ทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
ทางนู้นก็สวย
อ๋อครับ
หลานชายก็ว่าจะใช้สาร
ครับ
อาจจะใช้แบบผมเนี่ย เวลามีได้มาดูลำยงลำไยเขาด้วยเนี่ย
ทั้งชุด อ๋อแปลงข้างกัน แปลงนี่เหรอ
ครับผม
โอ้แต่เพิ่งเก็บไปเนี่ยนะโอ้แต่ต้องบำรุงเยอะนะพ่อ
เดี๋ยวเขาจะต้องบำรุงเขาจะให้อาหารคนมาใส่ปุ๋ยเขา ยา
<laughs> อ๋อ นี่ฮะเห็นไหมความดกนะครับ นี่แต่งออกไปเยอะนะพ่อเนาะ <laughs> ดูแลกันมาหลายปีนะครับ <laughs> ดูแลกันมาหลายปีพอดีช่วงนี้มันมีฝนนะฮะมีฝนก็เลยเข้ามาดูช่วยเขาอะ ต้นนู้นฉีกนะพ่อเนาะ
ฉีก
ครับ
ขนาดที่ฉีกยังไปอย่างนั้น
<laughs> โอเคเดี๋ยวก็ ไม่มีอะไรเดี๋ยวยาที่ผมจัดมาให้แล้วพ่อฉีดไปเลยเพราะว่ากันท็อปไป รอบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราก็สลับเชื้อราบ้างรอบหน้าเพื่อไม่ให้เขาดื้อ เขาก็โตปกติเท่ากับเขา สลัดตัวเขาเองด้วยเพราะว่าช่วงนี้พ่อแต่งไว้เยอะ แต่งไว้ดก แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้ว พอดีเลย รถไม่ติดแล้วว่าพอดีผมจอดถ่ายคลิปอะไรไปเรื่อย <laughs> ไม่ตอนเนี้ย เขาเรียกอะไรแฟนคลับไม่เห็นผมทำคลิปไงผมก็มาทำให้ดูบ้างมันยุ่งเนาะ ไหนเจ้าของตัวเองไหนเจ้าของลูกค้าแล้ววันนี้ที่แปลงโน้นมีเก็บด้วย เดี๋ยวก็ต้องไปฮะ
ลองทำมันส่งไปให้เจ้าท็อปก็ดู
ได้ครับ เขาไม่เคยเห็นนะ
เขาไม่เคยเห็น
เย้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ